โมดูลการมาเรียน โดยปกติค่าใช้งานพื้นฐานที่ระบบตั้งค่าให้ โมดูลการมาเรียนจะอยู่ในฝ่ายบริหารวิชาการ การมาเรียน หน้าแรกของโมดูลการมาเรียนจะอธิบายถึงจำนวนนักเรียนที่มาโรงเรียนในวันนี้ หรือเราสามารถคลิกดูย้อนหลังวันที่ผ่านมาโดยคลิกที่การมาเรียนปีการศึกษา เลือกวันย้อนหลัง หรือคลิกที่ปฏิทินก็ได้ ผู้ที่เป็นแอดมินระบบจะเห็นเมนูตั้งค่าระบบ ถ้าท่านไม่เห็นท่านสามารถ ท่านสามารถไปเพิ่มผู้ดูแลระบบได้ที่หน้าแอดมิน หรือในคลิปวิดีโอแรก ในโมดูลการมาเรียนตั้งค่าระบบก็จะมีเหมือนกันครับ คือตั้งค่าปีการศึกษา และตั้งค่าผู้รับผิดชอบ ตั้งค่าปีการศึกษา ก็ให้ทำการเพิ่มปีการศึกษาปัจจุบันที่เราจะใช้ ใส่ปีการศึกษา แล้วคลิกใช่ คลิกตกลง สามารถแก้ไขหรือลบได้ เมนูถัดไป ผู้รับผิดชอบ ผู้รับผิดชอบจะกำหนดว่าคุณครูท่านไหนรับผิดชอบชั้นใดในการเช็คชื่อมาเรียน การตั้งค่าคือให้คลิกที่รูปดินสอ การทำรายการด้านหลัง ชั้นป หนึ่ง เพิ่มผู้รับผิดชอบ เลือกผู้รับผิดชอบ คลิกบันทึกข้อมูล คลิกตกลง ในหนึ่งชั้นสามารถเพิ่มผู้รับผิดชอบได้มากกว่าหนึ่งผู้รับผิดชอบ คลิกบันทึก คลิกตกลง เห็นไหมครับ จะมีผู้รับผิดชอบมากกว่าหนึ่งท่านในการเช็คนักเรียนมาเรียนชั้นป หนึ่ง สามารถทำการลบรายการได้ สามารถเพิ่มชั้นอื่น ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คลิกเพิ่มผู้รับผิดชอบ เพิ่มผู้รับผิดชอบ คลิกเลือกผู้รับผิดชอบ คลิกบันทึกข้อมูล ระบบจะทำการแจ้งเตือนว่าบันทึกผู้รับผิดชอบเรียบร้อยแล้ว คลิกตกลง แค่นี้ครับการตั้งค่าของโมดูลการมาเรียน ถัดไปครับ การมาเรียน บันทึกการมาเรียนปัจจุบัน คลิก คุณไม่ได้รับสิทธิ์ในการบันทึกข้อมูล นั่นหมายความว่า User หรือ Account ที่ผมล็อกอินเข้ามานี้ คือผู้ใช้สมศรีทดสอบสอง ไม่มีสิทธิ์ในการบันทึกข้อมูลของนักเรียนชั้นใดเลย เดี๋ยวผมจะขอสมมุตินะครับ เพิ่มผู้รับผิดชอบตัว Account สมศรีทดสอบสอง เป็นบันทึกการมาเรียนชั้นป สาม ตอนนี้ คุณครูสมศรีทดสอบสอง หน้าที่รับผิดชอบคือบันทึกการมาเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ทีนี้เราไปดูบันทึกการมาเรียนปัจจุบัน ก็จะขึ้นชั้นที่เรารับผิดชอบขึ้นมา คลิกบันทึกการมาเรียน ในวันนี้มีนักเรียนคนใดมาบ้าง คลิกเลือกทีละคนก็ได้ หรือจะคลิกทั้งหมดถ้านักเรียนมาเรียนทุกคน หรือนักเรียนเด็กหญิงดอกไม้ป่วย คลิกป่วยครับ เด็กหญิงวนิดา ลา อ่าแล้วก็มาคลิกที่ปุ่มลา เด็กชายอนุภาคขัดเดชาขาด คลิกที่ปุ่มขาดครับ แล้วทำการบันทึก แค่นี้ ข้อมูลวันที่สองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะทำการบันทึกข้อมูลนักเรียนมาเรียนเรียบร้อย ท่านแก้ไขท่านสามารถคลิกแก้ไขได้เลย สมมุติคลิกผิดเด็กชายอนุภาคขัดเดชามาเรียน แต่เราดันไปคลิกขาดเรียน ให้คลิกที่มาเรียนแล้วกดบันทึกอีกครั้ง ด้านบนก็จะบอกว่าปรับปรุงการบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมนูถัดไปนะครับ บันทึกการมาเรียนย้อนหลัง เมนูบันทึกการมาเรียนย้อนหลัง ก็จะมีชั้นที่เรารับผิดชอบเช่นกัน คลิกบันทึกการมาเรียน แล้วเลือกวันที่เราลืมบันทึกการมาเรียน คลิก สมมติเป็นวันที่หนึ่งเราไม่ได้บันทึก เราก็เลือกวันที่หนึ่ง ข้อมูลก็จะแสดงรายชื่อนักเรียนของวันที่หนึ่งขึ้นมา นักเรียนวันที่หนึ่งมาทั้งหมด คลิกมาทั้งหมด กดบันทึก หรือก่อนหน้านั้น เดือนที่แล้วสิงหาคม วันที่สามสิบเอ็ดเรายังไม่บันทึกการมาเรียน ให้คลิกวันที่สามสิบเอ็ด เลือกบันทึกนักเรียนมา หรือนักเรียนคนใดป่วยหรือขาด คลิกบันทึกข้อมูล แค่นี้ครับการบันทึกข้อมูลย้อนหลัง ต่อไปครับเป็นกราฟแสดงผลข้อมูลนักเรียนมาเรียนในวันปัจจุบัน หรือวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนมาเรียน เจ็ด คนคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมนูถัดมาครับจะเป็นเมนูรายงานการมาเรียนประจำวัน สามารถดูทั้งหมดทุกชั้นในโรงเรียนได้จากเมนูนี้ ว่าชั้นใดมีนักเรียนมาเรียนเท่าไหร่ในวันนี้ ขาดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ป่วยกี่เปอร์เซ็นต์ สามารถเจาะลึกลงไปเข้าไปดูในรายละเอียดได้ว่าใครขาดใครมาในวันนี้ เมนูถัดมารายงานการมาเรียนห้องเรียน คลิกดูภาพรวมเป็นรายชั้นเรียนครับ รายชั้นเรียน รายห้องเรียน คลิกดูรายละเอียดเข้าไปข้างในได้ คลิกออกมาเป็นรายวัน สุดท้ายครับ รายงานการมาเรียนรายบุคคล รายงานตัวนี้เราจะแสดงนักเรียนการมาเรียน การหยุดเรียน หรือการขาดเรียนของนักเรียนแต่ละคน เลือกชั้นเรียน ก็จะแสดงจำนวนนักเรียนในชั้นที่เราเลือกว่ามาเรียนกี่วัน ลากี่วัน ป่วยกี่วัน สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้ว่ามาเรียนวันไหน ลาวันไหน สุดท้ายคือเมนูคู่มือ ในการดูข้อมูลเพิ่มเติมในรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ จะมีให้เลือกแนะนำระบบ การตั้งค่าปีการศึกษา การกำหนดผู้รับผิดชอบ การบันทึกการมาเรียน และการเรียกดูรายงาน สำหรับโมดูลถัดมา เป็นโมดูลการออมทรัพย์นักเรียน ที่บริหารงานวิชาการ ออมทรัพย์นักเรียน เมนูแรกครับจะเป็นเมนูการตั้งค่าระบบ เลือกกำหนดปีการศึกษา กำหนดปีการศึกษาปัจจุบันโดยคลิกปุ่มเพิ่ม ใส่ปีการศึกษา คลิกบันทึก สามารถแก้ไขได้ เมนูถัดมาครับกำหนดผู้ใช้งาน คลิกกำหนดผู้ใช้งาน คลิกเพิ่ม คลิกชื่อนามสกุลครับ คลิกเลือกบุคคลที่จะทำการใช้งาน ในที่นี้เลือกนางสมศรีทดสอบสอง เลือกตำแหน่งครูประจำชั้น ชั้น ในที่นี้ผมเลือกชั้นประถมศึกษาปีที่สาม สถานะการใช้งานครับ ให้เลือกเปิดการใช้งาน บันทึกการออมทรัพย์ เลือกใช่ ถอนออมทรัพย์ เลือกใช่ คลิกบันทึก ตอนนี้นางสาวทดสอบระบบสอง สามารถบันทึกการออมทรัพย์และถอนการออมทรัพย์นักเรียน ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามได้แล้วครับ สามารถแก้ไขหรือลบได้ Account สมศรีทดสอบสอง ก็จะเห็นเมนูออมทรัพย์ ฝากเงินออมทรัพย์ จะเห็นเฉพาะชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยคลิกที่ชั้นเรียน เห็นไหมครับ จะปรากฏขึ้นชั้นเดียว คือชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คลิก แล้วเลือกค้นหา ทำการใส่เงินฝากของนักเรียนประจำวันที่สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เช่น เด็กชายอนุภาค ขัดเดชา ฝาก ห้า บาท เด็กชายจักริดฝาก สิบ บาท เด็กหญิงน้ำเพชรฝาก ยี่สิบ คลิกบันทึกเงินฝากประจำวันที่สอง กันยายน คลิกบันทึก ระบบจะขึ้นแจ้งเตือนว่ากรุณาตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อกดยืนยันแล้วจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก คลิกตกลง ทำการฝากต่อไหมครับ เราสามารถเลือกฝากย้อนหลังได้โดยการคลิกบันทึกณวันที่เลือกวันย้อนหลัง เราจะเลือกวันย้อนหลังเป็นวันที่หนึ่งกันยายน เลือกชั้น คลิกค้นหา และทำการบันทึกข้อมูลเงินฝาก เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกบันทึก ระบบจะทำการแจ้งเตือนเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง คลิกตกลง อันนี้ครับก็จะเป็นการบันทึกเงินฝากในแต่ละวันของนักเรียน เมนูถัดมาครับ เป็นการแก้ไขฝากออมทรัพย์ คลิกเมนูแก้ไขฝากออมทรัพย์ ต่อไปเลือกชั้นครับ และเลือกวันที่เราจะแก้ไข ในวันนี้จะขอแก้ไขเป็นวันที่หนึ่งกันยายน คลิกค้นหา เมื่อคลิกค้นหาเสร็จแล้วให้ทำการคลิกแก้ไขนักเรียนที่ต้องการแก้ไขเงินฝาก แล้วทำการแก้จำนวนเงิน เช่นเด็กชายอนุภาพ ขัดเดชา เราบันทึก ยี่สิบ บาท แต่จริงๆแล้ว เด็กชายอนุภาพฝากแค่ สิบ บาท ทำการบันทึก เด็กหญิงน้ำเพชร บัวงาม ลงบันทึก ยี่สิบ บาท แต่จริงๆแล้วเด็กหญิงน้ำเพชรฝากแค่ สิบห้า บาท ให้คลิกปุ่มแก้ไข คลิกจำนวนเงิน แก้ไขจำนวนเงิน แล้วคลิกปุ่มบันทึก เมนูถัดมา เมนูถอนเงินออมทรัพย์ คลิก การถอนเงินออมทรัพย์ ให้คลิกเลือกชั้น เลือกชื่อนักเรียน ในที่นี้เด็กชายอนุภาคขัดเดชาจะทำการถอนเงิน คลิกตกลง รายการจะแสดงว่า เด็กชายอนุภาคขัดเดชา มียอดเงินฝากเท่าไหร่ ในที่นี้มีอยู่ สิบห้า บาท เด็กชายอนุภาคต้องการนำเงินไปซื้อขนม ห้า บาท ใส่จำนวนเงินที่ถอน คลิกถอนเงิน คุณต้องการถอนเงิน ยืนยัน กดตกลง จะแสดงรายการถอนเงินณวันที่ สอง กันยายน จำนวนเงิน ห้า บาท ย้อนกลับ ถ้ามีนักเรียนในชั้นที่รับผิดชอบต้องการถอนเงินอีกให้เลือกชั้น และเลือกชื่อนักเรียน เด็กหญิงสิริวิมล คลิกตกลง รายการจะแสดงยอดเงินฝากของเด็กหญิงสิริวิมล ให้คลิกจำนวนเงิน สิบ บาท คลิกถอนเงิน ยืนยัน คลิกตกลง โปรแกรมก็จะแสดงรายการณวันที่ถอน เมนูถัดไปครับ ก็คือเป็นเมนูถอนเงินนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาหรือออกการคลัง คลิก เลือกปีการศึกษา เลือกชื่อนักเรียน ในรายการนี้ต้องทำการเปลี่ยนแปลงสถานะของนักเรียนก่อน โดยเปลี่ยนแปลงได้ที่ข้อมูลพื้นฐานนักเรียน ในคลิปที่เคยพูดก่อนหน้านี้แล้ว คลิกตกลง ตอนนี้ยอดเงินสุทธิของเด็กชายพรพิพัฒน์ลักษณะโตไม่มียอดเงินคงเหลือ เลยไม่สามารถถอนเงินได้ เมนูสุดท้ายครับ คือการรายงานการฝากเงินออมทรัพย์ ก็จะแสดงยอดเงินของแต่ละชั้นเรียน สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ในแต่ละชั้น และรายงานการฝากเงินออมทรัพย์ของนักเรียนที่สำเร็จหรือย้ายหรือออกการคลัง เลือกปีการศึกษา เมนูสุดท้ายคือเมนูคู่มือครับ สำหรับศึกษาเพิ่มเติมคู่มือเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ